มาแล้วครับไฟ ใช้ผู้จุดหนึ่งคนนะครับปุ๊บ จุดแล้วครับท่านแล้วก็จะวิ่งไฟเข้าบังเกอร์ รักษากติกา เข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับ หมุนแล้วครับท่าน โอ้ ทำไมมันปีนละวะ น่าจะปีนลุกนะครับนี่นะครับการจุดบางครั้งบางที ปีน
ปีนนะครับวันนี้
ก็จะขึ้นลงกระดานขึ้นแล้วเราก็ขึ้นมาได้ โอ้ยเสียดายเลย แห้งครับ การทำการจุดบางครั้งบางทีเราเล่นไม่ได้ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามันสี่รูเนี่ยถ้าผิดพลาดนิดเดียว พลิก หันหน้าลงดินมันขึ้นไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าตัวลอตเตอรี่ มันก็ต้องใช้คำว่าเสียใจด้วยครั้งหน้าเอาใหม่